สวัสดีครับมีลูกค้าถามกันเข้ามามากนะครับว่าจะวัดไซส์กระจกยังไงเพื่อจะส่งข้อมูลให้ทางบริษัทประเมินราคาวัดไซส์กระจกนะฮะง่ายๆฮะมีแค่สองขั้นตอนนะครับผมโดยการวัด ด้านในของเฟรมกระจกนะฮะนะฮะอย่างตรงนี้เนี่ยเขียนว่าหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับผมความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนเหมือนกันนะฮะโดยที่ลูกค้าส่งข้อมูลมาว่า มีกระจกกี่บานในบ้านโดยแต่ละบานกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ต้องการเป็นฟิล์มรุ่นไหนส่งมาทางไลน์แอด ไลน์ Official ของบริษัทนะครับผมเพื่อที่จะให้ทางบริษัทเนี่ยส่งราคาประเมินคร่าวๆไปให้ทางลูกค้าได้ครับผมครับขอบคุณครับ